เอาละครับวันนี้เราจะมา วันนี้ผมจะมาบอก Badges ทั้งหมดเท่าที่ผมรู้ อย่างแรกเป็น Badges ของ Tricky อย่างแรกคือไปตรง map แล้วก็ไปตรง map ของ Tricky ที่มันเขียนว่านิวาดาตรงนี้นะ นี่ทุกคนจะสังเกตว่ามันมีดีวาดาอยู่ตรงนี้ ก็กด teleport ไปเลย เอ้ยไม่ได้ ไม่ใช่สิ ต้องไปตรงด่านของพิโก้ก่อน โอเค เดินอยู่ ด่านของพิโก้ เอ้ย นี่ อย่างแรกเราคือ ระวังรถไฟนะเราต้องระวังรถไฟให้ดี ถ้าชนปุ๊บเราก็ต้องมาเริ่มใหม่ อย่างแรกเราก็จะต้องโอเค มาตรงนี้ ก็มาตรงนี้ นี่ตรงที่เป็นดำๆสีดำๆที่ดำกว่าพื้นปกติ ก็แล้วก็กด นี่ มันก็จะขึ้นแบบนี้ แล้วคุณผู้ชมถามว่า แล้วทีนี้เราก็ต้องทำไงต่อ เราก็ต้องไปตรงที่ไหนอะเราต้องไปตรงด่านของวิตตี้ ด่านของวิตตี้ ถ้าเราเก็บมาแล้วนะ เราก็ต้องไปตรงด่านของวิตตี้ เอ้ยไม่ใช่วิกโฮกด่านของวิตตี้จะอยู่ตรงนี้ ยิง เราต้องไปตรงไหนอ่ะ อ๋อจำได้แล้ว เราต้องไปตรงประตู ตอนแรกอะถ้าเราไม่มีกุญแจอะมันจะบอกว่า door is locked แล้วทีนี้ก็ทำไงต่อ ทีนี้เราก็ต้องกดคลิก เดี๋ยว มันไกลเกินไป แล้วก็กดคลิก นี่ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมก็เดินชนมาเลยก็จะได้ เดี๋ยว กลับยังไงเนี่ย อ๋อ มีทางกลับอยู่ดำๆ เดี๋ยวขอบอกแค่นี้ก่อนละกัน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวเกิน เดี๋ยวมาต่อกันในคลิปหน้านะ เดี๋ยวบอกแค่ Trick Badges ของ Tricky ก่อน โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆ ไป เหมือนเดิม ถ้าใครไม่กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมจะบุกไปถึงบ้านคุณ โอเคไหม บาย บาย